I should be wiser and realize that I've got.
โย่ เดี๋ยว part 2
Alright, ladies and gentlemen, welcome back to Overwatch.
Yeah, all the shot.
โอเค
Yeah, also sure. โอ้ มันเยอะมาก มันเยอะไม่ได้มาอันนี้ผมตื่นแล้วนะครับ
ทำไมพวกนั้นไม่มากับเรา
วันก่อนนี่ผมหลับ
ไม่เห็นข้างหน้าเหรอเพื่อน
เราก็เห็น
ไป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  ไปเลยเพื่อนๆ วันนี้เราก็ยังกากอยู่เหมือนเดิมนะครับ
เกเมอร์
จังแรด ฝั่งนู้นมันจะดักอ่ะ มันดักหน้าดักหลัง เฮ้ย ฝั่งนู้นเขาเล่นโหดนะครับ พอดีฝั่งเรามันกระจอกงอกง่อยมาก
เออเฮ้ยไอ้นั่นน่ะทีมโน้นน่ะยังโหดเลย วิดโอเมเกอร์
ใช่ใช่ โอ้ย โอ้ยปิวมาถึงนี่
โอ้โหไปละโอ้ไปละ
เมอร์ซี่ปิวมาถึงนี่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จังไรจังข้างบน จังไรจังข้างบน จังไรข้างบน จังไรข้างบน
โอ้ sniper มาเก็บ sentry ไปให้เจเก็บ sentry ไปดิ
ได้ได้ได้
ไม่เก็บแล้วมันบุกเลยดีกว่า
เออโอ้โห เยอะจัง
โอ้ย โอ้โห เลือด
ทำไมมันเยอะจังเลย
เลือดมัน เลือดเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย เลือดเหลือ8เจเล่นอะไรอ่ะ ฟาร่าเหรอ
อืม
ไปเลยเพื่อน
เครื่องบินเล่นเครื่องบิน
โอ้ยฝั่งนู้นมันโหดอ่ะ เราไม่มีแท้งอ่ะ
คิมเล่นไอ้นั่นดิ
เล่นอะไร
ดีว่า
ไม่
โอ้โห เล่นฮันโซด้วย
ดับเบิลแปด
อุ้ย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 ฮันโซ วิ่งไปแล้ว
โอ้โหแม่งเอ้ย sentry แม่งขึ้นหมดเลย
ใช่โหดมาก
เพราะมันมีสองคนน่ะจะทำไงนะ
เพื่อ เอา
โอ้เราเล่นให้
เดี๋ยวเล่นดีบ้าให้
นี่ว่า
ว่าแต่
ไอเจไม่ต้องไอเออ ตาย
ยัง
ว่าแต่
ไม่ได้คิวใครเลย โดนเขาคิวอย่างเดียว
โอ๊ยมันโดดตรงนี้ให้เราก่อนที่ไม่เห็น
หมาป่า
ไอตัวนั้นมันอะไอตัวป้อมกับไอตัวนั้นที่มันตั้งป้อมแล้วมันกระโดด
นี่อุ้ยมาตอนไหน ฮันโก
โซ
โอ้ยฮันโก
ไปเจ ดีว่าหลังเจ
ผมดิ
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวจะโชว์ฮันโซที่กากที่สุดในเกม
อ๋อ
ปากเราไม่ออกเลย
ไปต่อไปต่อ
วิดโอเมเกอร์
ดีว่าที่เรา ดีว่ามาแล้วดีว่ามาแล้วดีว่ามาแล้ว ลืมไปว่าดีว่ามันมี skill พุ่งไง
เปิดตั้งแต่หน้าฐานแล้วมั้งครับ
อุ้ย ยิงป้อมก่อน
ซีดับ
ยิงป้อมแล้วยิงป้อมแล้ว ถอนกำลังถอนกำลัง อุ้ยฮานโซมันดักอ่ะ
เฮ้ย
ฮานโซแม่นมาก
อุ้ย ใครก็ได้เล่นแทงดี
ไดออน เล่นอยู่เล่นดีว่า
คิวเมอร์นั่นแหละ คิมแทงเอ้ยแฮมแทงนำหน้า
นี่กำลังไปกำลังไปอุ้ยน่ะโดนกับดักแม่ง
ลงทีมได้นะ
กำลังยิงมันป้อมมันอ่ะป้อมมันยิงแป๊บเดียวหุ่นยนต์พังอ่ะ โอ้ยตาย ดีว่าไม่ work ดีว่าไม่ work
ได้
เข้าไม่ได้อ่ะ
เจาะไม่ได้เลย เจาะไม่แตก
เดี๋ยวเล่น อะไรนะไลฮาร์ดได้
ลิงไหม เหมือนเมื่อวานทั้งทีม
อุ้ยโอ้รู้ได้ไงวะ
แล้วเปิดโล่
โอ้อะไรวะเฮ้ย เดี๋ยว
เปิดโลแล้วเปิดโลแล้ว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 
มันโปรบอกว่าเฮ้ย ไอ้เจ้าเมเกอร์ฝั่งมันอ่ะมันยิงเหรอ
เออ
โอ้
เปิดโลเปิดโลแล้วเปิดโลแล้ว
กระโดดเข้าไปเลยกระโดดแล้วเปิดโล่ เอาโปมากระโดดแล้วเปิดโล่
อ้าวกดผิด
นั่นแหละ อุ้ยเข้าไปเหยียบเลย เอาทำให้เข้าไปเหยียบดิ คิมช้าไป
ไม่ทัน โซนวิ่งช้าเลย
เออ ตายตอนจบ
วิดีโอเมเกอร์ชิ
อ่ะ
อ่ะ
อ๋อ ปลาหมดเลยเหยียบ เจ๊มาดูเลย
เหยียบแม่ง5 คนเลย เอา
เมื่อกี้เห็นสติ๊กเกอร์อะไรเพื่อน
เห็น
ตอนแรกว่าจะใส่ออนแล้วแหละ นี่อันนี้เราใส่ defense ป่ะ
มา defense บ้างครับผม หลังจากตะกี้เราก็ attack ไปแล้วก็แพ้แล้วผมบอกเลยมาก ทีมมันกากก็บอกในต้นคลิปแล้วใช่ไหม
ใช่เรามันกากแต่เราได้พยายามได้
ทีมมันกากหรือเขามันเก่งก็ไม่รู้นะ เรามันกากครับผม แล้วแคนดี้ก็ได้ อะไรนะ
พยายามเป็นเกม
เดี๋ยวเกมไปแบบ
งง
<laughs>
คือแบบ คุณมาซาร่า
ซาร่าโอ้ซาร่า
เอ้ย เฮ้ย
โอ้ defense เหรอ
ด่านนี้มันต้องบัฟเปี้ยน
เออเจคิดเหมือนกันเลยว่ะเจแม่งคิดเหมือนกันเลยว่ะ น่าจะ
อ๋อ
เจคิดเหมือนเขาเลยเจคิดเหมือนเขาเลย
เมื่อวานก็เหมือนกันใช้บัตเปียน
เออจะ
แล้วทำไมบัตเปียนตัวสีชมพู
บาสเตียน
ถึงตอนนี้นะฝั่งเราได้ออกเป็นคนดี
ไปเจดักเจไปดักข้างซ้ายข้างขวาเลยเว้ยเจ
ขอฝากใช้ได้ชื่อคุณดีดีด้วยนะครับเรื่องบานเด็กเกมชแนลอยู่นะ ไอคลิปอื่นๆไม่ต้องไปดูครับมันไม่ใช่คลิป โอ้ย
มันแค่ในโทรศัพท์ครับอย่าไปดูเลยดูในคอมดีกว่า
ใช่เดี๋ยวรอโปรแกรมอัดก่อน เนาะจีเนาะแล้วก็ฝากเจเจว่าเกมด้วยนะฮะเป็น channel ที่
ดีมาก
เกี่ยวกับภาษา อังกฤษจีนไทยฝรั่งเศสนะฮะ ซึ่งที่ผมพูดมาเขาไม่มีเลย
ไทยก็ไม่มีเหรอเพื่อน
เป็นเรื่องที่สุดยอดมาก
มีภาษาเขมรนะ
<laughs>
มวยอะไรล่ะ
ส่วนที่นั่นเอ็นเตอร์ไพรส์เป็น
คุณ
channel ที่ดีมากลงคลิปใหม่ตลอด
ครับผม
เดียว
ทุกคน
ตามนั้นแหละครับผม
ทุกวันทุกเวลา
ทุกคน
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีหรือว่าวันนี้ นะครับ
อืม
ในตัวมาเตี้ยใช่ไหมตักตรงเอ้ยไม่ใช่แบบนี้
ใช่บาสเตียน
ตั้งหลักตรงไหนน่ะบนไอ้บนบ้านน่ะ
ได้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 
นี่นน่ะบนบ้านไอ้นู้นน่ะบนบ้านหมูน่ะไม่ใช่ไม่ใช่นู้นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
เหมือนในไบค์ เหมือนไบค์เมื่อวาน
ตรงนั้นก็ได้ไม่แปลก
นี่ว่ะ
ยัง
เดี๋ยวขอติดบ้านประจำอ่ะโอเค
ฉัน เลย
ทิ้งว่าจะเธอ
ไปเลยโห
โอ้
ดีว่ามา
คุณพระเดี๋ยว
โอ้คุณพระคุณพระโอ้โหคุณพระ
เยอะเตอร์แม่ง
คุณ คุณพระ
คุณพระกับพระจริงๆนะ
พระจริงๆ
โอ้โห
โคตรโหด
อัญญาตา
โคตรโหด
โคตรโหดกระโดดยิง
เออโคตรผิดแป๊บนึงหนึ่งสอง
แต่คือมันไม่ยิงไงมันเป็นการ
กระโดดปลาเนี่ยเออใช่กระโดดปลาสายโหกระโดดปลา
กระโดดมา คือไหวเลย พระแม่ง
โอ้ยเกนจิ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 
ยอด
อุ้ย โอ้เกนจิแม่งปลาใส่ตอนไหนนะ
อืม
มันสะท้อน damage หมดเลย นึกว่าจะตายแล้วเนี่ย โอ้อะไรวะ
คิม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตั้งคน เอ๊ะเดี๋ยวใครไป
MMORPG นี่เอ้ย MMO เนี่ยกูไม่ เกมแนวนี้กูไม่เก่งเลย เฮ้ยอะไรอะ
ว้า
ดีว่าเรนเจอร์ดีว่ามาเนี่ย
ได้เลย
ดีว่ามานี่
ได้แล้วคิวแล้ว
นั่นแหละเป็นซ้ายสลับกันจากที่ซ้าย
เฮ้ยข้างบนข้างบนตัวอะไรโซเจอร์โซเจอร์ข้างบนโซเจอร์ข้างบน
โอ้ตายแล้ว
นั่นไง
ทีมเราไม่มีแทง แทงแบบดีๆ
โซเจอร์อ้าวมันดันแล้วมันดันแล้วชิบหายแล้ว
โดนจนได้
เป็นได้ไงวะ
แล้วกูเดินไปไหนเนี่ย เดี๋ยวกูหลงทางกันเนี่ย
ตายหนึ่งครับ
อันคิมันเตี่ย
ติดแล้วติดแล้วได้แล้วด้วย
ตัวหนึ่ง
ไม่ได้เลยสักคน
เราเตรียมต่อแฮม รู้นี่แฮมตามเข้ามา ไปเป็นบัตเตียน เดี๋ยวจะบอกตรงไหนตั้งบอมได้ ให้มันพาย into the eye
ทางนั้นหมดแล้ว หมดแล้วแหละหมดแล้ว หมดแล้วแหละหมดแล้วแหละ
แฮมมาตรงเนี้ย
ตรงนี้ดีแล้วเจตรงเขาแหละดีแล้ว
นี่ตรงเขาดีกว่า มองเห็นดูสถานการณ์
ไว้
แฮมขึ้นมาเร็วๆมันจะได้ช่วยกัน แฮมของดี
ตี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 
แฮมไม่เจอใครเลย
ไม่เจอ
เจอเยอะแต่
ไม่ไงเจอขยี้เนี่ยไม่เจอใครเลยเจอขยี้เลย
โอ้โห
แฮมมานี่นะ
เละเลย
ว่ากำลังมาเหยียบ
กิมจัดการดิ
จัดการอยู่
ใครมันเล่นแอส